ตอนที่ แปด ยื่นรอบสองต้องเปลี่ยนอะไรให้ผ่าน หลายคนพอรอบแรกไม่ผ่าน ก็รีบยื่นใหม่ทันที แต่ผลลัพธ์ก็คือ ตกซ้ำอีกครั้ง รู้ก่อนว่าตกเพราะอะไร สิ่งแรกที่ต้องทำคือหาสาเหตุให้ชัดเจนว่าทำไมไม่ผ่าน เพราะถ้า DSR เกิน ต้องลดหนี้บางก้อน ถ้าบูโรมีปัญหา ต้องเคลียร์ข้อมูลเสียให้เรียบร้อย ถ้าเอกสารไม่ครบ ต้องเตรียมใหม่ให้เป๊ะ ถ้าไม่แก้ที่ต้นเหตุ ต่อให้ยื่นกี่ครั้งก็ไม่ผ่านครับ เว้นระยะเวลาก่อนยื่นใหม่ อย่าลืมว่าทุกครั้งที่ยื่นกู้เท่ากับแบงก์จะตรวจบูโร และข้อมูลที่ถูกบันทึกทันที ถ้ายื่นถี่เกินไป รายงานจะโชว์ว่าคุณกำลังวิ่งหาหนี้ ดังนั้นเว้นระยะอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เดือน เพื่อให้โปรไฟล์ของคุณดูมั่นคงขึ้นครับ ต้องเปลี่ยนแผนไม่ใช่แค่เปลี่ยนธนาคาร หลายคนคิดว่ารอบแรกไม่ผ่าน ย้ายไปธนาคารอื่นเลย แต่ถ้าเงื่อนไขคุณยังเหมือนเดิม คุณก็เหมือนเดิมครับ สิ่งที่ต้องเปลี่ยนคือแผนการเงิน ลดหนี้บางส่วน เพิ่มรายได้เสริมที่นับได้ หรือใช้กู้ร่วมกับคนในครอบครัว แค่นี้โอกาสผ่านรอบสองก็มากขึ้นแล้วครับ สรุปยื่นกู้รอบสองต้องไม่ใช่การทำซ้ำ แต่ต้องเป็นการเปลี่ยนเกม ต้องเข้าใจสาเหตุ ปรับแผนใหม่ และยื่นอีกครั้งด้วยเงื่อนไขที่ดีกว่าเดิม ถึงจะมีโอกาสผ่านจริงๆครับ กู้ไม่ผ่านไม่ใช่จุดจบ มันคือจุดเริ่มต้นของการปรับแผน ติดตามรายการชีวิตต้องสู้เพราะกู้ไว้เยอะ ได้ที่ช่องนายธนาคารประจำบ้าน แล้วมาแก้เกมไปด้วยกันครับ